Do you believe me?
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเพราะผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะก็ในวันนี้นะครับจะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์กับการจัดอันดับเกมตามคำขอก็อีกเช่นเคย ซึ่งในคลิปนี้นะครับเป็นเกมตามคำขอของท่านผู้ชมที่ขอเกมแนวภาพสวยมานะครับผมก็เลยนำเกมภาพสวยเอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมภาพสวยๆอยู่นะครับเนาะก็เครื่องไหนปรับสุดได้ก็ปรับให้มันสุดเลยเกมในคลิปนี้นะครับเครื่องไหนปรับไม่ได้ก็เล่นระดับกลางระดับต่ำไปก็ได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ขอเกมเข้ามานะครับสามารถเข้ามาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยละกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือว่าเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Take time when you lost that shit. So hard when you hit that shit, hit that
ก็จะมีชื่อว่า Knights Fight ทู New Blood นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ดวล หนึ่งหนึ่ง นะครับที่มันจะออกแนวคล้ายๆตัวของเกม For Honor ที่เราเนี่ยจะต้องไปสู้กับคนอื่นนะครับแล้วก็ในการต่อสู้เนี่ยเราเนี่ยก็จะมีปุ่มการเคาน์เตอร์หรือว่าการหลบตัวของดาบศัตรูได้ด้วยแล้วก็เราเนี่ยสามารถฟันสวนศัตรูได้ด้วยนะครับภายในเกมนะครับจะมีระบบการอัปเกรดของระบบการอัปเกรดชุดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวดวลหนึ่งหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็หาเกมแนวต่อสู้ด้วยเนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นะครับภาพกราฟิกภายในเกมถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับเนาะ มีชื่อว่า Lost Light นะครับจะเป็นเกม shooting ผสมแนว Survival นั่นเองครับที่เราเนี่ยต้องลงไปสู้กับคนอื่นแล้วก็เก็บของคนอื่นมาเป็นของเรานะครับภายในเกมก็มีประมาณนี้แล้วก็ภายในเกมนะครับเราเนี่ยสามารถจะฆ่าผู้เล่นคนอื่นหรือว่าเราเนี่ยจะชุบขึ้นมาเป็นเพื่อนเราก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะใส่กันไปนะครับส่วนอาวุธปืนภายในเกมเราสามารถซื้อเข้ามาหรือว่าเก็บเอาใน map หรือว่าฆ่าศัตรูเอาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่จะมีความสวยงามมากๆมือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับ ก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมคอมที่บอกมามือถือกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tower Hunter นะครับสำหรับเกม Tower Hunter เนี่ยจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ผสมแนว Roguelite เข้าไปด้วยนะครับก็คือเราเนี่ยจะได้ไปตะลุยด่านบนหอคอยปีศาจนะที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหญิงสาวตัวนึงที่มีพลังวิเศษก็คือเราเนี่ยไม่มีวันตายนะครับเมื่อเราตายเราเนี่ยจะถูกเกิดมาที่เดิมนะครับเกิดมาที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับแล้วก็ภายในเกมเราเนี่ยสามารถอัปเกรด skill ของเราเพื่อเพิ่มความโหดเราเนี่ยสามารถเก็บอาวุธต่างๆหรือว่าใช้อาวุธต่างๆได้ที่ตามที่เราต้องการเลยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยเลยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นก็ได้แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาโหลดเข้าไปซื้อกันได้นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ
What am I running from? Time's going by, but where's the time going? I tried to give you everything. You took it all and took it for granted. If you're still falling out of love, maybe it's cause it's
มีชื่อว่า Super Rabbit World นะครับสำหรับเกม Super Rabbit World เนี่ยจะเป็นเกมที่ทำมาคล้ายตัวของ Mario เลย ที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นกระต่ายตัวหนึ่งนะครับกระต่ายตัวหนึ่งที่จะพยายามไปเก็บลูกแอปเปิลให้ได้นะครับการเก็บลูกแอปเปิลของเขาเนี่ยมันก็ต้องมีอุปสรรคต่างๆที่จะคอยดักรอเราอยู่กราฟิกภายในเกมจะเป็นภาพกราฟิกที่น่าจะทำออกมาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีภาพที่น่าสวยงามมากๆเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้ดูได้นะครับเนาะก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแนวแข่งรถหรือว่าขับรถอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยเนาะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Larry One Multiplayer Racing นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปดวลแข่งรถกับผู้เล่นหนึ่ง versus หนึ่งซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมีรถมากมายให้เราเลือกมากถึงยี่สิบหกกว่าคันเลยแล้วก็ด่านภายในเกมมีมากถึงสิบด่านให้เราไปแข่งกันแล้วก็ในแต่ละด่านก็จะมีสภาพอากาศแตกต่างกันไปด้วยนะครับบางด่านก็จะเป็นแดดจัดบางด่านก็จะเป็นฝนตกหิมะตกพายุก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเจอกันนะครับแล้วก็โหมดภายในเกมก็จะมีทั้งโหมด วี เอส Racing Drift Trial Drift Try Time Try นะครับก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากส่วนการอัปเกรดตัวถังรถก็มีให้เราอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับก็ยิ่งอัปเกรดก็ยิ่งจะแข็งแกร่งขึ้นหรือว่ามีความเร็วเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้ภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมรถอยู่แล้วไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
Maybe it's not enough.
ชื่อว่า Escape Hell Island นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราเนี่ยอพยพหนีออกจากเกาะนรกนั่นเอง หรือว่าเป็นเกมแนวคล้ายๆตัวของเกมโดดร่ม แต่ว่าเกมนี้จะไม่ได้โดดร่มนะครับแค่เขาเนี่ยจะปล่อยให้เราอยู่บนเกาะแล้วเราเนี่ยก็ต้องยิงผู้เล่นหรือว่ายิงศัตรูให้หมดไปใน map นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะมี map ที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆ คือภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็อาวุธปืนต่างๆเราเนี่ยสามารถเก็บได้ใน map ได้เลยว่าเราเนี่ยต้องการอาวุธแบบไหน หรือว่าต้องการจะใช้อาวุธอะไรในการยิงศัตรูนะครับเนาะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างสวยภาพในการเล่นเกมนี้ก็ถือว่าเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้อยู่ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะ
Look at all you've gone through, all the crazy and the bittersweet too. All the while your heart's on fire, keeping on to your own desire. Look at all.
เกมแนว พี ซี ที่บอกเรามามือถืออยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Poppy Playtime Chapter วัน ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในโรงงานของเล่นแห่งหนึ่ง ภายในตัวเกมนะครับจะถอดแบบจากตัว พี ซี ทั้งหมดเลยนะก็คืออาจจะมีทั้งตัวของตัวละครที่เป็นของเล่นตัวผีหรือว่าอะไรต่างๆที่จะใช้ในตัวเกม พี ซี เนี่ยอยู่ในมือถือทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็ใครที่ชื่นชอบดูที่เป็นแบบเกมของ Poppy Playtime อยู่ใน พี ซี แล้วมองหาที่เป็นแบบในมือถือเล่นด้วยเนี่ยก็คือสามารถเข้ามาลองได้แล้วนะครับสำหรับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่ภาพในการเล่นเกมนี้ก็ยังคงเป็นภาพมองบุคคลที่หนึ่งใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวแก้ไขปริศนา แล้วก็มองหาเกมแนวแก้ไขปริศนาเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Warren ทู นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่เราเนี่ยจะได้ไปอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วหมู่บ้านแห่งนั้นค่อนข้างที่จะมีความลึกลับมากๆเราเนี่ยก็ต้องไปแก้ไขปริศนาในหมู่บ้านแห่งนั้นให้ได้ แล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีปริศนาต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมาย กราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามมากๆภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Keep coming back, keep coming back for more. Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more? Why do you keep coming back for more?
สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Solar Explorer นะครับสำหรับเกม Solar Explorer เนี่ยจะเป็นเกมที่ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าก็จะแฝงความมันในตัวอยู่แล้วนะครับคือตัวเกมนะครับจะพูดเรื่องราวของโลกของเราเนี่ยทรัพยากรเนี่ยลดลงแล้วเราเนี่ยก็ต้องมองหาโลกใหม่ๆในการอยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องย้ายสิ่งต่างๆไปในดาวแห่งนั้นให้ได้ ซึ่งภายในการย้ายเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ก็คือมันจะมีอุปสรรคหรือว่าอุกกาบาตต่างๆ ที่ทำให้ยานของเราเนี่ยพังไปได้นะครับ เราเนี่ยก็ต้องพยายามหลบหลีกอุปสรรคต่างๆนั้นให้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุก แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆที่เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน มีมากถึง สี่สิบ กว่าภารกิจแล้วก็ หก ดาวให้เราไปตะลุยกันเลยนะครับเนาะก็ภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์เนาะสำหรับใครที่มีงบประมาณที่จะซื้อก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะ
Do you believe me?
ชอบเล่นเกมแนวขับรถ แล้วก็มองหาเกมแนวขับรถมาใหม่เล่นอยู่เนี่ย ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าเกียร์ขับ Stardale นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมขับรถที่จะมีภาพเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในระดับ เอ เอ เลยก็คือภาพเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆ มือถือสเปคต่ำเนี่ยไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันกินสเปคมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีโหมดอีเวนต์หรือว่าเราเนี่ยจะไปเล่นเป็นโหมดธรรมดาก็ได้ แล้วก็มีรถต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมาย มีการอัปเกรดในส่วนต่างๆด้วยนะแม้กระทั่งล้อโครงรถหรือว่าอะไรต่างๆ เราสามารถอัปเกรดได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้มีเฉพาะใน iOS เท่านั้นนะครับผม
Take time when you lost that shit. So hard when you hit that shit, and you hit that split, and you want that kid, and you bring things back, but you don't.
ก็มีบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวภาพสวยที่เอามาท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันสวัสดีครับผม
Mm, I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Mm, do you believe me that I'm a lonely soul?